สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ X-MAX 300 เข้ามาติดกล่องเป็นรุ่น SHAD 48 ลิตรครับ ขนาดความจุ 48 ลิตร ใส่หมวกได้ถึง 2 ใบเต็มนะครับ นี่ภายในใหญ่กว้างขวาง ตัวนี้เป็นรุ่น SHAD 48 ขอบเทาเข้ม เทาเข้มนะครับ จุดนี้ ติดพร้อมกับ rack ท้าย X-MAX 300 งาน SHAD นะครับ ไม่ต้องถอดมือจับ ยึดด้านล่างนี้แล้วก็มาค้ำตัวด้านล่างนี้จุดนะครับ นี่ค้ำเข้าหูโช้คซ้ายขวา แข็งแรงแน่นอน ยึด 4 จุด SHAD 48 ทางร้านเราก็มีโปรซื้อพร้อมเบาะพิงในราคาถูกลงไปอีกนะครับ เป็นเบาะพิง 2 ชิ้นบนล่างเลยเบาะพิงฟองน้ำนิ่มมากสำหรับ X-MAX 300 มีบริการทั้ง rack ทรงศูนย์ rack SHAD นะครับนี่เปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง ใช้งานง่าย ใส่หมวกได้ 2 ใบเต็มๆเลยนะครับสนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ มีของบริการติดตั้ง ลูกค้าต่างจังหวัดก็จัดส่งได้นะครับ